เน้นลงนวม เราเน้นลงนวม ได้ความแข็งแกร่ง เนี่ยลงนวมเนี่ยเกิดความชำนาญเวลาต่อยต่อยน็อกต่อยนับมวยไทยอ่ะ ใครไปผ่อนไปเบาก็ไม่ได้ประโยชน์ ไม่ได้ประโยชน์กับทั้งสองฝ่าย ลงนวมต่อยเบาต่อยจริงก็เบาไม่มีน้ำหนักไม่มีมันเหมือนคำสาปนะ ต่อยเบาอ่ะเวลาต่อยจริงไม่น็อกนะ ต่อยจริงจะถูกสับต่อยไม่มีน้ำหนัก เวลาผ่อนเนี่ยไว้ไปผ่อนตอนเนี้ย ต้องต่อยแรงต่อยจริงมีโอกาสฝึกลงนวมเนี่ย ต่อยเป้ากับเสเสสอนแล้วต่อยหมัดยังไงที่ถูกวิธีมีน้ำหนัก ต่อยไม่มีน้ำหนัก ฮะต่อยไม่มีน้ำหนักเลย ปั้นต่อยแรงๆเลยนะ ต่อยนี้มันจะได้ประโยชน์กับเราเองนะใครใครต่อยไม่แรงปล่อยกันปล่อยมันไม่พัฒนาหรอกเชื่อเส เสทำมวยมายี่สิบปี ต่อยแผ่วๆต่อยลงนวมมันเบาๆเบาๆไม่มีไม่มีเก่งเลยสักคน กว้าง ตัดลำตัวกว้าง